เดี๋ยว
เอา
เอา
สวัสดีครับ ต่อเนื่องจากที่เฮาไปว่านแหกับสิเบ็ดมาเนาะครับ
ครับ
<laughs> ศูนย์บ่าวกึ่มกับศูนย์อยู่ดิ
เฮ็ด
<laughs> เดี๋ยวจะเฮ็ดเมนูต่อนะครับ
เฮาอย่าเว้าหลายอย่าเว้าแรง
ว่าอย่าเว้าแห้งว่าเจ้าของสาได้ยิน
<laughs>
เดี๋ยวบ่าวกึ่มจะเฮ็ดเมนูลาบเหนียวนะครับ
ครับ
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 ก็เริ่มนี่ละเอาแต่เนื้อมันนะครับ
เฮาสิทำความสะอาดล้างซะก่อนเนาะ
ทำความสะอาดล้างดีๆนะครับ
แล้วก็เซาะเอาเนื้อ
โซ่แต่เนื้อไปฟักบัดนี้
เดี๋ยวให้พี่น้องมึงเนาะตอนนี้บ่าวกึ่มเริ่มเฮ็ดละ
เลยตัวหนึงแล้วครับ
ตัวหนึ่งแล้วนะครับ
มีเศษมันนะครับ
ครับสุเซนไว้ให้นะ
เอาไปต้ม
ไว้ต้มเนาะ
ต้มสดน้ำนะครับ
ปลาบึกเข้ากระซิ
ปลาบึกกับสิลาบใส่กันนะครับ
ลาบใส่กันเรื่อยเนาะเอารอติดตาม
ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จหน่อยนึง
ครับ
<laughs> โอเคเดี๋ยวรอ
เอาพอ
ช่วงต่อไป
บ่เฮาพอกินละเฮาบ่หลาย
ครับครับ <laughs>
เอารอติดตามชมครับพี่น้อง
ครับครับ ต่อไปก็เฮาแยกเนื้อแยก กันนั้นเนาะเศษมันอันนี้จะไปต้ม วันนี้เฮาสิฟักด้วยบานเนี่ย
อันนี้เนื้อมันบ่เนี่ย
ครับ
ส่วนนั้นนี่คือ เศษ
เศษมัน
กระดูกมันที่เฮาจะไปต้ม
ถึงหัวถึงหนัง
ครับ อันนี้เฮามาฟักขนาดใดเนี่ย
ฟั กละเอียดนิดนึง กินประมาณ ตอนนี้ยังม่วงเหรอ
6 โมงแล้วตอนนี้
6 โมงกินประมาณ4 ทุ่มพี่น้อง
4 ทุ่ม <laughs> ขั้น
<laughs> เพราะว่าคนโดนนะ
เบิ่งเริ่มได้แล้วเบิ่งหน้าตาเบ้าคืมกันเริ่มได้เด้อ เอาเดี๋ยว
<laughs> เอา
เสี่ยวมาให้ก่อน
อ๋อ
เอาพี่น้อง บ่าวกึ่มว่าข้าวว่าซั่นเดี๋ยวบ่าวเพ็ชรเลยเอามาให้
ข้าวอีก
เอาไหมยกดู
เอา โอ้ บอกคือบ่มักปานใดเด้อพี่น้อง บ่เคยปฏิเสธบ่าวเพ็ชรจักจ้ะ
<laughs> บ่มักปานใด
เอาบ่มักปานใด
<laughs> พี่น้อง คักหนังค่าบ่นึง
เอาครับบ่าวเพ็ชรเด้อครับบัดนี้
ครับมาบ่าวเพ็ชรก็บ่มักปานใดพี่น้อง
<laughs> หน้าก็เริ่มแดงคือกันนี่พี่น้อง
บ่มักปานใดพี่น้อง
<laughs>
อาบน้ำอาบท่ากันแล้วเด้เนี่ย พี่น้อง เตรียมกินละ4 ทุ่มบ่
4 ทุ่ม
เป้าหมายนะพี่น้อง
ตำจนเหนียวติดครกพุ่นนี่ ติดตุ้ยตุ้ยพุ่นแล้วสูตร
จนยกไว้เอาสากลงนี่ยกโคกขึ้นได้เด้ เอารอติดตามครับพี่น้องครับผม
<laughs> ครับ
เอา
เอาพี่น้อง รอบนี้ก็สิพอแล้วเนาะ เดี๋ยวสิเฮาสิไปตำบัดเนี่ย
ได้ ตามแล้ว
แหลกเติบนึงแล้วล่ะ
ข้างบ้านนี่คันได้ยินจังซี่นี่
เดี๋ยวพักเบรก
สมัยกี้ข้างบ้านได้ยินจังซี่มาหาเราเด้ ว่ามันลาบงัวลาบงาน
นึกว่างาน <laughs> เอา
เอา แก่ข้าว
เบากึมแก่ข้าวต้องไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
ครับผม
<laughs> บ่มักปานใด
เอาบันได
<laughs>
อึบเฮ้ยพี่น้อง ตามด้วยหยังบัดเนี่ยน้ำ
น้ำเปล่า
เอามีแขกนะมีแขกรับเชิญมาอีกคนนึง
อันนี้เป็น พอนะครับ ปรมาจารย์ด้านลาบ
นั่
เหนียวปลา
นลาบเหนียวปลาเชิญมาให้นั่งเก้าอี้พร้อมเพื่อ
<laughs> นั่งเก้าอี้
รอชิม
รอชิม
รอชิมลาบปลา
เดี๋ยวใช้เพิ่นตัดสิน มาแซ่บบ่แซ่บนะเพิ่นบ่ตัวแท้
แซ่บ อันที่เว้ากันอยู่นี่ ส่วนนี่บ่ได้ยินนำเด้อพี่น้องกัน
<laughs>
เดี๋ยวสิมารอชิมเนาะ
เอา
อายุเท่าไหร่ละ ส่วนนะ
84 ครับ
84
อันอื่นย่านแล้วแต่ว่ามีอย่างเดียวตึง
โอ้โห
<laughs> มุกด้วยครับพี่น้อง
โอ้บ่าวกึม
ทุกคนก็
จังไหนเฮาสิฮอดพุ่นบ่ล่ะ
โง่บ่ฮอดบ่าวกึมก็จัก60ก็พอแล้วล่ะ ฮะ
ต่อไปนี่เฮาสินั่นเนาะ
สิตำ
ตำครับพี่น้อง
ครับ
ขั้นตอนตำเนาะบ่าวกึม
ครับ เริ่มเหนียวแล้วพี่น้องโอ้ ขึ้นดึงบ่ขึ้นนิดนึงเนี่ย
เวลาตำนี่เฮาเฮ็ดจั่งไหนบ่าวกึมเนี่ยตำใส่หยังกับหยังเนี่ย
ฮะ ใส่ ผงชูรสกับพริกป่นก่อนนะครับ
ครับ โอ้โหมีงานการเงี้ยงพร้อมเด้อพี่น้องโอ้โห ผู้ใดอยากรู้ว่ามันเหนียวส่ำใดลองตำเบิ่งเด้อป่านะพี่น้องเอ้ย ดึงบ่ขึ้นพุ่นนะ
ดึงบ่ขึ้นพี่น้องมันบ่ เหนียวคักอีหลี
เอาสิตำไปเรื่อยๆเอาจนเหนียวเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะคือลาบเหนียวใช้เวลาโดนในการตำนี่ล่ะอันอื่นบ่โดนปานใด
4 ทุ่ม4 ทุ่ม
นี่ชม อีกจักเป๊กบ่เนี่ย
ฮะ โอ้บ่มักปานใดนะบ่าวกึมนี่ก็ได้
เอาเดี๋ยวให้บ่าวกึมอีกจักเป๊กเด้อพี่น้องเบิ่ง นี่ มีเป๊กน้อยพร้อมเด้อพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใด
มัก
นะครับมาเยี่ยมมายามบ่าวกึม
สายจวดเนาะ
มาเยี่ยมมายามเด้อบ่าวกึม
ข้อเดียวกันนี่ก็โอ้ ช่วงนี้ก็บ่ได้ไปไส
เนาะ
เอา
แก่ข้าวพี่น้องให้บ่าวกึม บ่ค่อยมักปานใดดอกบ่าวกึมนะ
กินยากครับพี่น้อง แต่ว่าหันบ่เคยถอยจักเที่ย
แต่ว่า <laughs> ได้กินบ่เนาะมื้อนี้ลาบเหนียวเด้อพี่น้องเด้อ
เอาตำไปเรื่อยๆพี่น้อง
เออเถอะ
เริ่มเหนียวแล้วตัวเนี้ย
เอา
เอาครับพี่น้อง ต่อไปเขาตำมันจักหน้อยเขาก็จะ ใส่น้ำเนาะบัดนี้ อันดับแรกเขาสิใส่จัก3บวงก่อนเนาะ
มืด เอาใส่ในนี่เนาะ โอ้เดี๋ยว
3 บวง อันนี้เป็นน้ำต้มปลาแดกเด้อ
บ่อาจสิมืดแหน่เด้อพี่น้องเดี๋ยวบ่าวเพ็ชรบ่ได้เปิดเดี๋ยว
จากบวงแล้วหนึงเนี่ย สามแล้วเอา
เอาพี่น้อง
แถมอีกหน่อยนึงก็ได้เอา
เอาพี่น้อง <laughs> เริ่มได้แล้วเด้อเอาลูกพี่ลูกพี่หวัดดี
สวัสดีครับ
หวัดดีเด้อช่องบ่าวกึ่ม นาคำน้อยเด้อนี่
ครับ สวัสดีครับ
หวัดดี ฝากพี่น้องบอกพี่น้องติดตามช่องบ่าวกึ่มนะ
อย่าลืมติดตามช่องบ่าวกึ่ม นาคำน้อยนะครับ
ครับผม
ซึ่งเป็นอันไทยบอบบดโดดนิดนึง
<laughs>
โดนแล้วแหละแต่ว่าไทยอัน
เพิ่งลงคลิป
พึ่งลงพึ่งลง
เพิ่งลง
บ่ฮอด30 EP อยู่
ครับ
เขาตำ เอา
ตอนนี้ครับ
อันนี้พี่น้องแค่3ซ้อนเด้นะ3 บวงเนาะ
เติม
เดี๋ยวเขาจะใส่ไปเรื่อยๆพี่น้อง
กันน้ำอยู่ในหม้อนี่เขาใส่เบิดบ่เนี่ย
บ่ละ <laughs> มันสิเต็มโคกเด้ เดี๋ยวตอนนี้มันอยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเดี๋ยวถ้าเบิ่งมันสิได้หลายกว่านี้
มันสิฟูขึ้นฟูขึ้น
<laughs> มันสิฟูขึ้น โอ้แต่ว่าเหนียวอีหลี โอ้ปุดอะ
<laughs> เหนียวติดติดติดสากติดขึ้นมาโคกติดสากขึ้นมา
บ่าวกึมเล่นมุกว้าวดึงโคกนี่น่ะ
นั่นน่ะ
ไอ้ดึงสากนี่น่ะพูดน่ะเหนียวครับพี่น้อง
เอ้า
โอ้
คักหน่อยเอา เดี๋ยวเฮาสิ เฮ็ดไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเฮาสิให้เบิ่งพี่น้องตอนสุดท้ายเนาะหลังจากเฮาสิเอาตอนปรุงเลยพี่น้อง
ครับ เอา
มา
ครับพี่น้อง บทสรุป
ได้แล้วเนาะ
<laughs> ได้แล้ว
เอาพี่น้องเบิ่ง
อันนี้ลาบเหนียว
นี่เด้อ ลาบเหนียว อันนี้
อันนี้ต้มหัว
ต้มคือจังไดคือมีแต่หัวน้ำมันอยู่ไสนี่
นี่
โอ้
<laughs> มีไข่พร้อมครับปลาเข็ง
เอา ก่อนอื่นให้กรรมการซิมแล้วกรรมการว่างไหนก็ซิมนะ
โอ้บ่ธรรมดาพี่น้อง แซ่บครับ
แซ่บ ตั้งแต่ กินมานี่มีแค่นี้ล่ะแซ่บหลาย
เอาหน้าคือแดงกันเนี่ยหน้าเจ้าของนะ
ก่อนอื่นเนาะ
เอา คือโบกไงเท่าล่ะ บ่าวกึมสู่ตายพี่น้องบ่มักมาไหน
ข้างๆนี่อาจจะเสียงดังอยู่เด้อพี่น้องข้างๆนี้เฮ็ดหยังก็
ไอ้แข่
ไอ้
งกับเชฟกระทะเหล็ก
เพิ่นเฮ็ดหยังกินก็
ไอ้หมูกระทะ
หมูกระทะ อันนี้
หมูกระทะนี่เพื่อนๆครับ
อันนี้ท้ายกัน
เพื่อนๆอันนี้นี่หากินยาก
หากินนะ
เอา
โอ้ย
พี่น้องบ่าวกึมบ่มักมาไหน
ปันบุญเด้อนี่พี่น้องเด้ออยากค่ายพี่น้องบางอยู่แต่แบบ
ไม่เอาใครบอก
มา มาเผ็ดมาเลยพี่น้อง
โอ้
เบิดได้บัดนี้มาผมบ่าวเพ็ชรคือได้บวกไงพี่น้อง บ่าวเพ็ชรก็เต็มสตรีมมือกันได้มื้อนี้เด้อพี่น้อง
ครับ อ่ะลุยกันมาเนี่ย
เดี๋ยวให้บ่าวเพ็ชรลุกก่อนได้ไหมล่ะโอ้ยเนาะ
ใจฮ้อนครับ
บ่าวกึมนี่ก็
<laughs>
โอ้
ข้าวเหนียวนะครับ บ่ทาแล้วบ่าวเพ็ชรบาดเนี่ย
หูขาด
บ่าวกึมบ่ไหวแล้ว
เอาให้คักๆ
เอาคำน้อยๆเนาะ คำใหญ่สู่บ่าวเพ็ชรบ่ได้พี่น้อง
ใส่พริกพร้อมเลยนี่พริก
เดี๋ยวกลับตามเนาะ
มีพริกสุย่าง
เอา
พี่น้องเอาครับเฮา มีพริก สดต้มใส่เบิ่งดูพริกใส่ดู
ฮะ
อืม
อันนี้หอม
เดี๋ยวลงมาพันนี้แล้วจ้ะ
อันนี้โหระพา อันนี้มะเขือ เป็นไง
หมกพริกปลอมมาพี่น้อง
เป็นไงบ่เผ็ดบ่
คือบ่เผ็ด
ไปไหนก็เขาไปนั่งกินนั่งเบิ่งไปแล้วเบิ่งหนัง
เดี๋ยวสดตามนะพี่น้องต้ม
โอ้ FC ค่ะโค้ชไทย
ไข่
FC
ไข่ปลาเข็ง
มานั่งกินแม่
บ่
มา
เงียบซื่อ
บอยแม่นั่ง
เงียบซื่อ
เอา
เอา
ผู้ใหญ่ซุนไฟ ลูกพี่
นี่ยัง
ป้าซุนไฟบ่ลูกพี่ซุนมึงดูเอาพี่น้องมืดตึ๊บเด้อตอนนี้
บ่เป็นหยังเห็นอยู่
นึกจังได
แจ็คแล้ว
เอา เดี๋ยวให้
เฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดไทย
อีกคำหนึ่ง
แสดงว่า เพิ่นอยากให้ล่า
เพิ่นอยากให้ปิดแล้ว
อยากให้ล่าเนาะ
แล้วเราบ่
เพิ่นคือให้เฮาคักแท้
เอา
ผู้ใดสู้ใคร
บุรคำ ต้องข้าวเหนียวตุ้ยเด้อพี่น้องอู้อันนี้ต้องใส่มือนะครับ
จริงๆกล้องมันมืดอยู่แต่ว่าครับ มันบ่มืดเด้อพี่น้องกำลังพอดี
แซ่บ
พออีกคำเลือกฟันลงให้บ่เป็นหิวเขาขนาดนี้
อย่าข้ามก็ได้
แซ่บอีก จากกับมัก40เข้าไปนี่เบิ่งเขาค้ำเขาบาเวลงรถนะ
อันนี้เครื่องหนึ่งของบ่าวเพ็ชรนะครับ
เครื่องอยู่บ่
เครื่องหนึ่ง เอา ตุ้ยพี่น้องตุ้ย
หลังจากเขาปิดคลิปนะครับบริษัทสินเนี่ยนะเขาจะสินต่ออยู่เรื่อยพี่น้อง
นะครับ
ใช่ป่ะ ผมอยากกินมันยาวพอนะพี่น้อง อ่ะ บักกึม เดี๋ยวให้ป้าเพชรว่ากันพี่น้อง นะครับผู้ใดที่ ติดตามบ่าวเพ็ชรนะครับเนาะก็ฝากกดติดตามให้บ่าวเคิมน้ำเนาะครับตอนบ่าวเพ็ชรเฮ็ดใหม่ๆ บ่าวเพ็ชรก็ได้ทีมงานได้บ่าวกึม ได้ต่อตู้แฟมิลี่ ซอยในการออกคลิปเนาะพี่น้องนะครับตอนนี้ครับ บ่าวเพ็ชรก็มีซับอยู่ 40,000 แล้วนะครับก็ฝาก ให้ติดตาม ให้กำลังแรงใจบ่าวกึมกับต่อตู้ในเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ <coughs> สำหรับคลิปนี้บ่าวกึม กับบ่าวเพ็ชรคอสะพานนะครับบ่าวกึมนาคำน้อยเนาะ
ครับ
ก็ ขอลา
ครับผม
ครับ แซ่บ
กดสุเทือพี่น้อง
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เนาะ